ทุกคนเราก็จะมาเล่นเกมหมาป่ากันนะทุกคน ไปดูกันว่าเราจะได้เป็นบทบาทอะไรนะคะ
โอเค
กลับมาก็เริ่มเลยอะทุกคน จะได้เป็นบทอะไรอะ เริ่มมาก็ได้เป็นคนดีปกติเลยนะทุกคน ความจริงแล้วก็อยากเป็นหมาป่าเนาะ แต่ก็ได้อะเสียมาก็มาเล่นกันเถอะ ครั้งที่แล้วเราเล่นเป็นมือปืนนะคะทุกคน ครั้งนี้เราก็จะมาเล่นเป็นคนดีนะคะทุกคน อุ้ยเบอร์หกเหมือนมุดท่อเลยอะทุกคน เดี๋ยวเราทำภารกิจแป๊บ ไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปนะคะ ตอนนี้มีเคสที่ห้องอ่านหนังสือนะคะทุกคน แล้วก็เดินไป เดินไปเนาะ ไม่รู้ว่าหมาป่าจะชนะหรือคนดีจะชนะ ก็มาลุ้นๆกันน่ะ เราก็จะทำ quest ตรงนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายได้ครับก็คือ
ไม่มีโกมูตอนนั้นอยู่กับเบอร์แปดกับเบอร์อะไรสักอย่างนึง ลืม ไม่ไม่ไม่ แกบจมูก โอเค ได้แล้ว เปิดแอร์เปิดแอร์ด้วย อ้าว โห ขี้งก อ่ะไม่มีอะไร เราไม่รู้ เราทำ quest อยู่
เราไม่มีข้อมูลคือตอนนั้นน่ะใช่ไหม เราอยู่ห้องรับแขกกำลังทำ quest ตู้ขนมอยู่
มีคนหาไม่รู้
ทุกคนเราก็จะฟังเสียงเพื่อนๆนะคะ
อยู่อูน้ำใหญ่ I love you อูน้ำใหญ่
ปิดก่อนปิดก่อน แล้วก็งดโหวตนะคะ แล้วก็จะไปทำ quest ต่อนะทุกคน แต่ว่าไม่ไม่รู้ว่ามี quest quest ที่ ตู้เออ quest ที่มันดูดฝุ่นอะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า ถ้ามีก็ต้องทำนานอะ มันรอนานมากนะ ทำยาก เราก็เดินไปต่อนะคะทุกคน เรามี quest ที่ห้องรับอาหารก็จะมาทำ quest ดูดฝุ่นนะคะ เรานานหน่อยนะคะเพราะ quest ดูดฝุ่น เราก็เดินไปต่อนะคะทุกคน แล้วก็มี quest ที่ห้องครัวก็กำลังเดินไปทำนะคะ ทำ quest นี้ก่อนเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็เดินไปต่อ อืม ทุกคนเกือบคนดีเกือบชนะแล้วนะ แต่ว่าใครจะทำมั่งมาดูกัน อุ้ยเบอร์หนึ่งตามทุกคนเรากลัวเบอร์หนึ่งอะมากเลย สงสัยอะ คนดีเกือบชนะแล้วนะ เราฟังเพื่อนก่อน
ตอนแรกเราจะไปทำ quest อยู่ตรงห้องอาหารใช่ไหม แต่เราเห็นศพเบอร์ สี่หรือเบอร์สองเบอร์หกนั่นแหละ นอนตายอยู่แล้วก็เลยกดโหวต
เออคือเราไม่มีข้อมูลคือตอนนั้นใช่ไหมอ่ะ เบอร์หนึ่งอ่ะ เดินตามเรามาแล้วก็ไปห้องรับแขกแล้วก็ไปเจอเบอร์เจ็ด
นี่เราเป็นอีก้าโยกัดเลย ไอโชกัดเรียนไล่โชทั้งนั้น ไม่มีข้อมูลค่ะ อยู่ อยู่ห้องห้องรับแขก ห้องรับแขกกับเบอร์แปด อยู่กับทุกคนแหละมั้งไม่รู้
ช่วยกดโหวตเราทีเราอยากออกแล้ว เพราะว่าเราเป็นแม่มดด้วย เราไม่รู้ทำอะไร
แม่มดมันสื่อสารกับวิญญาณได้นะ
รู้พี่เจี๊ยบ
เดี๋ยวคนในนี้มันมีแม่มดด้วยเราลองอ่านสิ สามารถรู้ รู้จำนวนคนที่ถูกคัดออก ที่จะ skill สื่อสารกับวิญญาณ โอเคทุกคน แล้วก็โหวตเบอร์หนึ่งเพราะเบอร์หนึ่งบอกว่าเป็นแม่มดอยากออก โอ้นะ มาดูกันจะโหวตเบอร์หนึ่งกันกี่คน แค่สองเองอ่ะทุกคนน้อยมาก คนดีใกล้ชนะแล้วนะคะทุกคนจะมีคนทำ quest ไหม
ทำภารกิจอะไร
ทุกคนคนดีชนะ เย้
ชนะเฉยเลย
อืมทุกคน
คนดีชนะ
เราออกก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย เดี๋ยวมาเล่นให้ดูอีกนะ บ๊ายบายค่ะ